สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนะครับ Ladies and gentlemen, welcome back to my channel. In this video, I'm gonna share with you about ornamental plants. We still here at KOOK-KAI Ornamental Store and we're going to review some kinds of DIY idea in the store. ในวิดีโอนี้ผมก็ยังอยู่ที่ร้านกุ๊กไก่ไม้ดอกไม้ประดับนะครับ แล้วผมอยากจะพาเพื่อนมาดูไอเดีย DIY เจ๋งๆนะครับที่ทางร้านทำขึ้นมานะครับ ถ้าหากเพื่อนชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ เพื่อนสามารถที่จะกดไลค์และ Subscribe แต่ถ้าเกิดเพื่อนอยากจะแบ่งปันให้กับคนอื่นๆ เพื่อนสามารถที่จะกดแชร์ออกไปได้เยอะๆเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ ตัวอะไรวะเนี่ย
อันนี้มันตัวอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยอยู่เลเวลไหนเนี่ย เอาละ
เต็มสิ
อืม
<laughs>
อืม
สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้นะครับผม กำลังอยู่ในร้านของกุ๊กไก่ ไม่ดอกเหมือนเดิมนะครับ แต่วันนี้ผมจะมานำเสนอเพื่อนๆอันนี้เป็นร้านเพื่อนนะครับ แล้วก็ เห็นได้ว่ามันก็มีต้นไม้เยอะแยะนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมจะมานำเสนอเกี่ยวกับไอเดียของร้านกุ๊กไก่ครับ ไอเดียที่ผมว่านี่ก็คือ นี่ครับเพื่อนครับ นี่คือไอเดียของร้านกุ๊กไก่ครับ สิ่งที่เราเห็นนั่นคือพวกนี้มันเป็นดอกหญ้านะครับ เพื่อน แล้วก็ เขาจะเอามาพ่นสีครับเพื่อน เดี๋ยวผมจะให้เพื่อนดูนะครับ ว่าเขาพ่นสีได้ ดอกหญ้านี่ปกติมันจะออกมาเป็นสีน้ำตาลนะครับ เพื่อนจะมีสีน้ำตาลนะครับเนาะแล้วก็เราสามารถเอาพวกสเปรย์ มาพ่นสีเกาะง่ายๆนะครับ เพื่อน อันนี้แล้วแต่ว่าเขาจะเลือกสีอย่างนะครับ อย่างเขาก็ตัวนี้
Yes.
อันนี้ครับเพื่อนครับ ตอนนี้ผมจะใช้สีน้ำเงินครับสีน้ำเงินนะครับ
เยี่ยม
เพื่อนแล้วก็นี่เป็นดอกหญ้านะครับเขาใช้สีนะครับ สีน้ำเงินเนี่ยพ่นนะครับ แต่ตอนนี้ผมพ่นไปเรียบร้อยแล้วผมพ่นเผื่อน้อยหนึ่งนะครับ นี่ ที่ออกมาลักษณะแบบนี้ครับ ก็ยังสวยงามแต่ว่าอันนี้มันแห้งเรียบร้อยครับเพื่อน นี่แห้งเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ถ้าผมจะใช้สีชมพู นี่สีชมพูใช่หรือเปล่าใช่ สีชมพูนะครับเพื่อน นี่ก็เป็นสีชมพูนะครับ แต่ว่ามันแห้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อน ครับ แห้งไวเหมือนโกหกนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห
แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น ผลงานทั้งหมดนะครับ ของร้านกุ๊กไก่นะครับที่มันทำไว้เป็นไอเดียที่ค่อนข้าง เข้าท่าครับเพื่อน เจ๋งแล้วครับเนาะ ผมอยากพาเพื่อนมาดูเนี่ยครับที่มันทำเสร็จเรียบร้อยครับตามผมมาครับ ทำไว้เยอะเลยนะครับ นี่ครับเพื่อน นี่ครับทำไว้เยอะเลยครับ ก็จะมีหลายแบบนะครับเพื่อนมีดอกหญ้าแบบอีตัวนะครับ นี่ครับ โอเคครับเพื่อน บ๊ายบาย ครับวันนี้เราจะ มานำเสนอเรื่องเกี่ยวกับ DIY ครับนี่ครับเพื่อนครับ DIY สิ่งที่เราเห็นตอนนี้ก็คืออันนี้มันเป็น นี่เป็นดอกหญ้าเพื่อนครับ จริงๆแล้วดอกหญ้านี่จะมีออกมาเป็นสีน้ำตาลนะเพื่อน นี่ครับดอกสีน้ำตาล ปลายๆตรงนี้ครับเป็นสีน้ำตาลอันนี้ยังพ่นไม่หมดนะครับเพื่อนแต่ว่า ตรงนี้เป็น ผมจะใช้สเปรย์ครับสเปรย์อันนี้เป็นสีน้ำเงินครับเพื่อน แล้วก็ผมก็จะเอามาพ่นตรงนี้ครับเพื่อนพ่นให้เป็นสี ฟ้าครับเพื่อนก็จะออกมาเป็นสีฟ้านะครับ พ่นไป สีฟ้าก็เป็นออกมาเป็นแบบนี้ครับ นี่อันนี้เป็นไอเดียของร้านกุ๊กไก่เลยนะครับ แล้วก็จริงๆเรามีอีกหลายสีครับเพื่อนนะ นี่ครับนี่เป็นสีชมพูครับเพื่อน สีชมพูครับ ผมจะให้ดูครับสีชมพูแบบนี้ครับสีชมพูครับเพื่อน ประมาณนี้ครับ ที่ผมใช้อันนี้พ่นคือแห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับเพื่อนครับ อันนี้แห้งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับถึงก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับเพื่อน แล้วก็มีหลากสีครับ หลากสี ก็มีทั้งสีน้ำเงิน เอ้ยใช่สีน้ำเงินสีฟ้านะครับสีชมพู แล้วก็มีสีเหลืองด้วยครับเพื่อน นะครับนี่เป็นสีเหลืองครับเพื่อน แต่ดอกหญ้าก็มีหลายชนิดครับเพื่อนดอกหญ้า แบบนี้ครับแต่ต้องรับนี่ตรงนี้ครับ ดอกหญ้าชนิดนี้ก็เป็นอีกดอก ชนิดหนึ่งครับเพื่อน เราก็จะพ่นสีไปสีจริงๆแล้วมันจะเป็นสีแบบนี้ครับเพื่อนเป็น สีออกน้ำตาล พ่นสีออกมาปุ๊บก็จะเป็นหลากสีแบบนี้ครับอันนี้ก็เป็น DIY จากร้านกุ๊กไก่ครับเพื่อน เจ๋งไหมครับเพื่อน คุณตา